มีแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ที่จะประสบความสำเร็จ จริงไม่จริง มันมีทุกอาชีพแหละท่าน ไม่ว่าอาชีพลูกจ้างประจำอาชีพอะไรมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จ หรือการมีธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่นะยังไงก็มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้มันเป็นสถิติที่มันบอกว่ามันมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สำเร็จ นะการมีธุรกิจส่วนตัวเอ่ออีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ให้ เก้าสิบเก้าเก้าสิบไม่ให้สำเร็จอะไรเช่นเดียวกัน business owner การเป็นเจ้าของผู้ประกอบการ มันก็มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่สำเร็จ เออผมดูนะผมมาดูสถิติเออไม่ใช่ว่าคนมาหนึ่งร้อยจะสำเร็จทั้งร้อยไม่มี เช่นในการการเป็นนักลงทุนก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ทำไมเหรอฮะ เออทำไมเหรอเออมันมันสำเร็จร้อยนะ เออความสำเร็จคือความประสบความสำเร็จในชีวิตนะ เออ การเป็นเอาเอาเอาลูกจ้างประจำหรือข้าราชการแล้วกันแล้วกันแล้วกัน การที่จะสำเร็จคำว่าสำเร็จคือสำเร็จทั้งชีวิต สำเร็จทั้งเอ่อทั้งการงานหน้าที่อ่ะ เอ่อแบบ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเงินทองทองและมีอิสระทางเวลาทั้ง สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงอ่ะแบบมีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีแค่หนึ่งเอง การที่สำเร็จในชีวิตกับสำเร็จในธุรกิจมันมันก็ มันมีข้อเอาตัวเขาเรียกตัวเลขเนาะ indicator คือตัวคำว่าความสุขเนาะ เอาแล้วคนไม่ทำอะไรมันสำเร็จได้ไหมเนี่ยสำเร็จได้ฮะบางคนบอกโอ้แต่ว่าคนนั้นก็คือสำเร็จด้านทางโลกจิตวิญญาณเนาะ เอ่ออันนี้สำเร็จจิตวิญญาณเดี๋ยวตอนนี้เรา เอามาดูเรื่องของโลกียะแล้วกันนะเออมาโลกุตระเราไว้ก่อนเรามาเรื่องของโลกียะแล้วกันเนาะโลเกี่ยวกันแล้วเนี่ย เออถ้าตราบใดเรายังเวียนว่ายตายเกิดนะอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ยังอยู่ในจักรวาลนี้ยังไม่ได้ออกจากนอกจักรวาลนะเออยังไม่หมายว่า ยังคิดจะมากลับมาเกิดใหม่เวียนว่ายตายเกิดใหม่นะ ตราบใดที่เรายังอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์อยู่ในจักรวาลนะ การจะพัฒนาระดับจิตวิญญาณ จิตวิญญาณ เนี่ยสำคัญ ซึ่งการจะเอามาใช้ได้ทุกอาชีพเลย ใครที่สามารถพัฒนาด้านของโลกจิตวิญญาณได้ คนนั้นจะสำเร็จเรื่องของวิชาเรื่องของ employee ได้การอยู่ในบทของอาชีพลูกจ้างได้งานประจำได้ หรือแม้แต่ธุรกิจส่วนตัว หรือแม้แต่การ business owner การเป็นเจ้าของ ผู้ประกอบการประกอบการหรือแม้แต่การเป็นนักลงทุน ถ้ามีการ ยกระดับพัฒนาด้าน จิตวิญญาณ คนนั้นจะสำเร็จด้วยไว มันก็เหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ หลายหลายอาจารย์นะที่จะให้ความรู้เรื่องของโลกจิตวิญญาณ คืออยากจะพัฒนาด้านจิตวิญญาณมันก็มีหลายอาจารย์นะ พวกท่านนะก็ต้องไปดูให้ดีนะ อาจารย์ที่พัฒนาเรื่องจิตวิญญาณ มันจะมีอีกแบบเนาะพัฒนาเพราะว่ามันจะมีเรื่องของติดความว่าอีโก้นั่นแหละ เอ่อต้องแยกให้ออกอ่ะ อีโก้คืออะไรนะอันนี้ต้องต้องมีเข้าใจเรื่องนี้อีกนะอีโก้คืออะไร และวิญญาณคืออะไรเนี่ยต้องเข้าใจตรงนี้ พอเราเข้าใจถึงคำว่าจิตวิญญาณเราจะ เราจะ เราจะเข้าใจแล้วรู้ว่าเออมันเป็นไงเรามาใช้เรื่องของอาชีพต่างๆสี่ด้านได้ มันเหมือนมีเป้าหมายรายวัน มันจะอยู่กับปัจจุบันเลย การเป็น investor ในอาชีพที่สี่ มันให้ผลตอบแทน มากกว่าทุกๆอาชีพ สิบหก ปีจากสองร้อยล้านโตเป็น สองหมื่น ล้านนั่นแสดงว่า คุณหมอผมผมผมพบว่า อาชีพการเป็น investor ให้ผลตอบแทนกำไร มากกว่าการเป็น self-employed การมีธุรกิจส่วนตัวนี่คุณหมอไม่เหนื่อยด้วย ไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องแรงงาน ไม่ต้องปวดหัวเรื่องภาษีภาษีทำอะไรทุกอย่างไม่มีลูกน้องเลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องมีลูกน้อง ทำอยู่คนเดียวอ่ะ ทำอยู่คนเดียวไม่ยุ่งกับใครเลย